อ่ะคลิปเพิ่งว่างทำนะครับรถเสร็จเป็นเดือน SE98 แท้นะครับสีเป็น 2K เป็นชุดสีแท้นะครับทำใหม่ มีบิวหู ตรงยึดไฟเท่านั้นนะครับนอกนั้นหูครบปกตินะครับ แท้นะครับไม่มีตำหนิสีเป็น 2K เต็มระบบ เตือนไฟขึ้นประมาณนี้นะครับไฟขึ้นครบ ความเร็วไม่ขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นความร้อนขึ้น ครับไฟเลี้ยวติดแต่ดังตามคลิปนะครับ โครงก็เป็น 2K นะครับ เก็บงานทุกจุดนะ ชุบซิงค์ชุบโครเมียมหมดนะครับคาบูแท้ชักยาว ล้อก็เป็น 2K นะครับ ท่อแท้นะครับ บิวนะ ยางหน้าหลังเบิกใหม่ ใครชอบสะสมนะครับ ใบหน้า แท้ด้วย แลนเล่ หายากแล้วนะครับ เสื้อไม่ปอกนะครับ1855ทองไม่ปอก ดีงามดามนะครับ มากับรถเลยนะ โอเครอ เงาทุกจุด ขอบคุณครับ